นี่นี่นี่คุณโก๊ะตี๋ส่งต้าวหยองพิชิตมงในอีสานตุ๊ดซี่เรียกว่าเป็นตอนที่สอง
อืม
part สองนะ
อ่า part สอง
ก็คือ part แรกผ่านไปแล้ว
part สอง
part สองกำลังจะเข้าเข้ากรุงเทพ
อ่ากำลังจะเข้าแต่วันเนี้ยวันเนี้ยสตรีมมิ่งแล้ว
ใช่ไหม อ่
วันนี้
ทาง
า
นะ
โมโนแม็กโอ้
ครับ
ค่ะ
ในคนแบบเป็นที่โจษจันมากว่าสนุก
อืม
ต้องลองดูกัน
มีคนแชร์กันอยู่ใน TikTok
ใช่
อืม
ห้าสิบล้านวิว
เยอะมาก
ค่ะ
นะครับอ่ะ
เนี่ยดูดูสิดู
ก็ อืม
ดูสิ
เนี่ย
อ่ะเราไปดูเราไปดู
อืม
ตัวอย่าง
ตัวอย่างสักนิดนึงไหม
ไปดูกันครับ
อันนี้เขาก็จะพิชิตมง
เออแม่ได้ข่าวว่าโตเตนี่มีหมูยุงเทพมันบ่ชื่ออหย่างนะ
แคมปัสครับ
ชื่อ อีแบงคอกนั่นน่ะเขาคือว่ามันเป็นตูเก่งคักแท้ ตูเก่งจ้ามันเป็นตะคริวบ่ถามมึงดู
และ Miss แอล จี บี ที คิว พลัส ในค่ำคืนนี้
รับชมได้ที่แอป Monomax ที่เดียวเท่านั้น ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android Monomax มีภาคไทยครบทุกเครื่อง
อ่า
เย้ ไหน
รอดูได้เลย
ก็
เรื่องราวคาราวานเป็นไงฮะ
คาราวานเขาแห่ไงคาราวานอีสานตุ๊ดซี่กำลังแห่ทั่วกรุงเทพตอนนี้คือเป็น
ค่ะ
โอ้
รถรถแบบ
รถแห่รถแห่
รถแห่แล้วก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังเปิดตัว
โอ้โห
เออ
ส่งเลย
คุณพศ คุณพศนี่คุณคุณลงทุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ลงทุนนะ เออ
แห่เลยทั่วกรุงเทพไปตามตลาดไปตามที่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องนี้เอาใจตลาดร้านแบบเอาใจทุกทุกชนชั้นแต่แบบว่า
อืม เขาเรียกว่าเข้าถึงมันเข้า
ใช่
อันนี้
ถึง
เข้าถึง
รถแห่สมัยใหม่แล้วนะตอนแรกผมคิดว่ามีคนไปยืนพูดพูด
อืม
มีแต่ป้ายแต่ไม่ใช่อันนี้เราโมโนแล้วโมโนเราสมัยใหม่เนี่ยแห่ขึ้นหลังรถตู้กันไปนะ
เออ อ่ะมาตอนนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิธีสมัครนะครับยังไม่มีแอป
เออวิธีสมัคร
Monomax นะครับสมัครง่ายๆนะครับแค่สแกน คิว อาร์ Code เดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ
อืม
ก็แพ็กเกจนะครับเพียง เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่เป็นลูกค้าของ เอ ไอ เอส ครับ True Move H ดี แท็ก นะครับสามารถกดเบอร์สมัครตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับหลังจากนั้นจะได้รับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ครับเพื่อเข้าไปใช้งานอย่าลืมดาวน์โหลดนะครับแอป Monomax นะครับหรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ครับ
ไปดูเลยเดี๋ยวตกเทรน
อืม ใช่
และตอนนี้แขกรับ
เออ
เก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้น
เชิญ
ใช
เอง
ใช่ค่รับ
ทัวร์มาลงทัวร์มาลง